ในห้วงมหรรณพแห่งความมืดมิดที่ปกคลุมจักรวาลมานับกัปนับกัลป์ หากมีสิ่งหนึ่งที่สามารถเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาและก้องกังวานไปทั่วทุกอณูของอากาศธาตุ สิ่งนั้นมิใช่เสียงหัวเราะแห่งความปิติยินดี และมิใช่บทเพลงสรรเสริญเยินยอของผู้ชนะ แต่กลับเป็นเสียงคร่ำครวญโหยไห้ที่ดังก้องมาจากก้นบึ้งของดวงวิญญาณมนุษย์ เสียงนี้คือ ปริเทวะ ภาวะแห่งการรำพันเพ้อพก การร่ำไห้ที่มิอาจสะกดกลั้น ซึ่งเป็นเสมือนรอยจารึกแห่งความเจ็บปวดที่ประทับลงบนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่บรรพกาลจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในกระท่อมมุงจากอันแสนอัตคัด หรือภายใต้หลังคาปราสาทราชวังที่ประดับประดาด้วยทองคำ เสียงสะอื้นไห้นี้ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ ในฐานะตัวแทนของการปฏิเสธความจริง การดิ้นรนขัดขืนต่อกฎเหล็กของธรรมชาติที่ไม่มีใครสามารถหลีกหนีพ้น นั่นคือกฎแห่งความพลัดพรากและความสูญเสีย หยาดน้ำตาที่หลั่งรินออกมาประดุจสายเลือดที่กลั่นจากหัวใจ และเสียงฟูมฟายที่สั่นสะเทือนอวัยวะน้อยใหญ่ภายในร่างกาย มิใช่เป็นเพียงปฏิกิริยาทางชีวภาพของความเศร้าโศกเพียงเท่านั้น แต่หากพิจารณาด้วยสายตาแห่งธรรม จะพบว่ามันคือเปลวเพลิงกองใหญ่ที่ลุกโชนขึ้นเผาผลาญเจ้าของเรือนกายนั้นให้มอดไหม้ เป็นไฟที่ไม่ได้ให้ความอบอุ่น แต่กลับแผดเผาทำลายความสุข ความสงบ และสติปัญญาให้แหลกสลายลง การปล่อยให้จิตจมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งปริเทวะ เปรียบเสมือนการดื่มกินยาพิษที่ตนเองเป็นผู้ปรุงขึ้น ยิ่งร้องไห้คร่ำครวญมากเท่าใด ก็ยิ่งเป็นการเติมเชื้อเพลิงแห่งความทุกข์ให้โหมกระพือแรงกล้ายิ่งขึ้นเท่านั้น มันคือการทำร้ายตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่บาดแผลเดิมยังไม่ทันจางหาย เป็นวงจรแห่งความทรมานที่จิตวิญญาณสร้างขึ้น เพื่อขังตนเองไว้ในอดีตที่จบสิ้นไปแล้ว มนุษย์มักหลงผิดคิดว่า การระบายออกด้วยการตีโพยตีพาย การตะโกนก้องร้องขอความเห็นใจจากฟ้าดิน หรือการตัดพ้อต่อว่าโชคชะตา จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดจากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือสิ่งของอันเป็นที่พึงใจได้ แต่ในความเป็นจริงแห่งสัจธรรม การกระทำเช่นนั้น เปรียบเสมือนคนบ้าคลั่งที่พยายามวิทน้ำออกจากมหาสมุทรด้วยกะลามะพร้าว เป็นความพยายามที่สูญเปล่า และไร้ซึ่งหนทางแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะร่ำไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด หรือรำพันจนเสียงแหบแห้งเพียงใด ก็มิอาจเรียกร้องให้ใบไม้ที่ร่วงหล่นจากขั้วลอยกลับขึ้นไปติดที่กิ่งเดิมได้ มิอาจทำให้แจกันแก้วที่ตกแตกละเอียด ประสานคืนเป็นรูปทรงเดิมได้ และที่สำคัญที่สุด มิอาจเรียกวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับให้หวนคืนสู่ร่างได้ การจมอยู่กับปริเทวะ จึงเป็นการลงทุนทางอารมณ์ที่ล้มเหลวที่สุด เป็นการใช้พลังงานชีวิตอันมีค่าไปกับการต่อสู้กับศัตรูที่ไม่มีวันชนะ นั่นคือความจริง รากเหง้าที่แท้จริงของเสียงร่ำไห้นี้มิได้เกิดจากความรักความผูกพันเพียงอย่างเดียว ดังที่หลายคนเข้าใจ แต่ลึกลงไปกว่านั้น มันเกิดจากความยึดถือว่าเป็นเจ้าของ ความสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนี้คือของกู คนนี้คือลูกของกู คนรักของกู เมื่อสิ่งที่จิตเข้าไปยึดครองด้วยตัณหาและอุปทานได้อันตรธานหายไป จิตจึงเกิดอาการตระหนกตกใจ ดิ้นรนทุรนทุรายประดุจปลาที่ถูกทุบหัว หรือไก่ที่ถูกเชือดคอ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น คือแรงปะทะระหว่างความคาดหวังที่จะครอบครองตลอดไป กับความเป็นจริงที่ไม่เที่ยงแท้ถาวร ยิ่งยึดมั่นถือมั่นมากเท่าใด แรงกระแทกจากการสูญเสียก็ยิ่งรุนแรงมากเท่านั้น จนกลั่นออกมาเป็นเสียงปริเทวะที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจ หากลองถอยออกมาพิจารณาดูความเป็นไปของโลกด้วยใจที่เป็นกลาง จะเห็นได้ชัดเจนว่าสรรพสิ่งในเอกภพนี้ ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ดอกไม้ที่เบ่งบานอวดสีสันอันงดงามในยามเช้า ย่อมเหี่ยวเฉาร่วงโรยลงสู่พื้นดินในยามเย็น ฤดูกาลที่ผันเปลี่ยนหมุนเวียน ภูผาหินที่กร่อนสลายกลายเป็นเม็ดทราย ทั้งหมดนี้คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ธรรมชาติพยายามพร่ำสอนมนุษย์อยู่ทุกลมหายใจ ว่าไม่มีสิ่งใดที่คงทนถาวร ไม่มีสิ่งใดที่จะดำรงอยู่ค้ำฟ้า แต่ด้วยอวิชชาความไม่รู้ มนุษย์จึงพยายามสร้างภาพลวงตาขึ้นมาบดบังความจริงข้อนี้ พยายามสร้างวิมานในอากาศว่า ตนเองและคนที่ตนรักจะได้รับข้อยกเว้น จะคงอยู่เป็นอมตะ หรืออยู่ด้วยกันตราบนานเท่านาน เมื่อความจริงปรากฏตัวขึ้นทำลายภาพฝันเหล่านั้น จิตที่อ่อนแอและขาดภูมิคุ้มกันทางธรรม จึงพังทลายลง ก่อเกิดเป็นโศกนาฏกรรมทางอารมณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงคร่ำครวญร่ำไห้ นอกจากจะไม่ช่วยแก้ไขสถานการณ์ใดๆ ให้ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นตัวบั่นทอนสติปัญญาอย่างร้ายกาจ ในขณะที่น้ำตานองหน้า ดวงตาย่อมพร่ามัวจนมองไม่เห็นทาง ในขณะที่จิตใจจดจ่ออยู่แต่กับการตัดพ้อโชคชะตา สติสัมปชัญญะย่อมขาดช่วง ไม่สามารถพิจารณาเห็นหนทางแก้ปัญหา หรือมองเห็นสิ่งดีงามที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในชีวิตปัจจุบัน ผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจของปริเทวะ เปรียบเสมือนคนที่ถูกมัดตราสังทางวิญญาณ มีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็น ร่างกายซูบซีด ผิวพรรณเศร้าหมอง จิตใจหดหู่ไร้เรี่ยวแรง แม้จะมีลมหายใจเข้าออก แต่ก็เป็นลมหายใจที่เจือไปด้วยความทุกข์ร้อน ไม่สามารถทำหน้าที่การงาน หรือดูแลผู้คนที่ยังอยู่ข้างหลังได้อย่างเต็มที่ การจมปลักอยู่กับความเศร้า จึงเป็นการทำลายโอกาสของชีวิตที่เหลืออยู่อย่างน่าเสียดาย ทางออกจากการเป็นทาสของเสียงร่ำไห้ มิใช่การกดข่มความรู้สึกไว้ด้วยความเกลียดชัง หรือการพยายามทำตัวให้เข้มแข็งแบบจอมปลอม แต่คือการกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริงด้วยปัญญาญาณ การฝึกจิตให้ยอมรับสัจธรรมที่ว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ต้องถูกยกขึ้นมาพิจารณาเนืองๆ การมองเห็นความสูญเสียให้เป็นเรื่องธรรมดาสามัญของโลก เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วต้องตก น้ำขึ้นแล้วต้องลง เมื่อจิตตระหนักรู้ได้เช่นนี้ อาการตีโพยตีพายจะค่อยๆทุเลาเบาบางลง ไม่ใช่เพราะความรักจืดจางลง แต่เป็นเพราะความเข้าใจในกฎแห่งธรรมชาติชัดเจนขึ้น ปราชญ์ผู้รู้แจ้งในกาลก่อน ท่านเปรียบเทียบการร้องไห้คร่ำครวญเหมือนการนำดาบมาแทงตัวเองซ้ำที่แผลเก่า ผู้มีปัญญาเมื่อถูกลูกศรแห่งความสูญเสียพุ่งชน ย่อมไม่ยอมให้ลูกศรดอกที่สองคือความเศร้าโศกฟูมฟายมาเสียบแทงซ้ำ ท่านจะรีบดึงลูกศรดอกแรกออกด้วยการรักษาใจ ใช้สติเป็นดั่งยาสมานแผล และใช้ปัญญาเป็นดั่งผ้าพันแผล เพื่อให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้อย่างปกติสุข การยอมรับความจริง ตถตาว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง คือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูคุกแห่งความอาลัยอาวรณ์ ปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระจากพันธนาการของอดีต การเปลี่ยนเสียงร้องไห้ ให้กลายเป็นพลังแห่งการตื่นรู้ คือศิลปะขั้นสูงของการใช้ชีวิต เมื่อความสูญเสียมาเยือน แทนที่จะมัวแต่ตัดพ้อว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ให้เปลี่ยนคำถามใหม่เป็น ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ความตายของคนรักอาจเป็นเครื่องเตือนสติ ให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ ทำให้เราหันมาดูแลคนใกล้ชิดให้ดียิ่งขึ้น หรือทำให้เราเร่งขวนขวายทำความดี ก่อนที่มัจจุราชจะมาเยือน ความสูญเสียทรัพย์สิน อาจเป็นบทเรียนให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอน และหันมาแสวงหาอริยทรัพย์ภายในที่ไม่มีวันสูญหาย การพลิกมุมมองเช่นนี้ จะเปลี่ยนวิกฤตแห่งความเศร้า ให้เป็นโอกาสในการยกระดับจิตวิญญาณ ในที่สุดแล้ว เสียงปริเทวะอันโหยหวน จะค่อยๆเงียบเสียงลง มิใช่เพราะการบังคับ แต่เพราะแสงสว่างแห่งปัญญาได้สาดส่องเข้ามาขับไล่ความมืดบอด จิตที่เคยร้อนรนดั่งไฟเผา จะกลับมาสงบเย็นดั่งผืนน้ำที่ราบเรียบ ปราศจากคลื่นลมแห่งอารมณ์ที่แปรปรวน ผู้ที่ก้าวข้ามผ่านด่านแห่งความอาลัยนี้ได้ จะค้นพบความลับอันยิ่งใหญ่ว่า ความสงบสุขที่แท้จริงมิได้ขึ้นอยู่กับการมีอยู่หรือดับไปของสิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่ตั้งมั่นและปล่อยวาง ยอมรับทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริง เมื่อนั้น น้ำตาแห่งความเศร้าจะเหือดแห้งไป เหลือไว้เพียงรอยยิ้มแห่งผู้ตื่นรู้ ที่พร้อมจะก้าวเดินต่อไปในวัฏฏะสงสาร ด้วยความเบิกบานและองอาจ ปราศจากเสียงร่ำไห้ที่ไร้ประโยชน์รบกวนจิตใจอีกต่อไป หากแสงแห่งธรรมะในคลิปนี้ได้ช่วยปลดเปลื้องความหนักอึ้งในใจของคุณได้แม้เพียงเสี้ยวเดียว ก็จงอย่าปล่อยให้ความสงบนี้จางหายไปนะคะ เพราะการเดินทางสู่ปัญญาที่แท้จริง ต้องมีการสะสมอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตที่เบาและมีสติอย่างยั่งยืน โปรดอย่าพลาดการเรียนรู้ครั้งต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังกดติดตาม Subscribe ช่องมุมคิดพุทธธรรมไว้เลยค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นเสบียงคลังทางใจ ที่จะนำพาคุณสู่ความสุขที่มั่นคง และได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังใจดีๆ ในทุกเช้าวันใหม่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมฟังธรรมะในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจนะคะ สาธุ